หลังจากที่ห่อแล้วแล้วก็สิทอดเด้อพี่น้องบัดนี้ กำลังสิทอดยายกำลังทอดอยู่
มีแต่อันใหญ่ๆเด้อเฮ็ดตามคนห่อ
เฮ็ดกินเองพี่น้องบ่ได้เฮ็ดน้อยดอกเฮ็ดให้มันจุใจเลย กำลังทอด
เป็นผู้กินห้องย่อมพุ่นน่ะ
กำลังเหลือง คันปกติเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นก็บ่เฮ็ดใหญ่ปานนี้ล่ะเนาะ
แม่น
เฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็เลยเฮ็ดแบบ
นี่เราเฮ็ดกินเอง
สบายสบาย ถ้าห่อบ่เป็นก็แตกเด้พี่น้องเนี่ย อันนี้เพิ่นก็ฝีมือ ห่อได้งามอยู่
ทอดแล้วแล้วมากินนำกันเด้อ
กระทะมันน้อยก็เลยใส่ได้ทีละหน่อย ป้าน่ะเฮ็ดน้ำจิ้มแม่นบ่น่ะ หือ
เฮ็ดกับแจ่วเฮ็ดน้ำจิ้มใส่
ตำแจ่วเฮ็ดน้ำจิ้ม
แจ่วเฮ็ดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็ต้มแล้วในหม้อน่ะ แจ่วก็คั่วตำแล้ว
สร้างไฟเฮ็ดน้ำจิ้มก็แม่นไม่ใช่อื่นล่ะเป็น สร้างที่แซ่บที่สุด
ฝีมือในหมู่บ้าน สร้างตำ
สร้างตำกับสร้างสี
มันเป็นสร้างปรุง
สร้างตำกับสร้างสี
เขาเอิ้นมีใจแล้วสิมาบ่วะ
แต่เราเฮ็ดงาน
เรายากถ้าว่าเรายากล่ะเราจะกวน
เดี๋ยวก็สิเฮ็ด
ยันตาแสงแล้วหั่นน่ะ
แต่มื้อเช้านี่บ้านนี่ก็เฒ่าเมียเอิ้นเอามากิน
เหลือบ่หลายแม่นบ่ลูก
ได้หลายเติบอยู่พี่น้องได้สองถาดพุ่น
หลายอยู่ลูกเหลือหลายห่ออยู่
พูนพุ่นท่านบ่ทันทอดก็หลายเยอะแยะ
อีหลาก็ค่อยเก็บใส่อันนี้
คนกินคือหน่อยแท้บัดนี้เอ้า เฮ็ดแล้วเอาไปแจกผู้ใดเฮา
อะไรแจก
ผู้ใดขี่รถกายแจกหมดเลยบ่
แจกเลยนี่ ใส่ร้าน ร้านนั้น นั่น ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะยังสิมาหาบ่ไปคัด มันบูดบ่เนี่ยใส่ตู้เย็นไว้เลย
บ่บูดเหรอยาย
ใส่ตู้เย็นแล้วมาอุ่นติบ่
แม่นเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
คันเฮ็ดหลายเฮาก็เก็บไว้ได้กินโดนพี่น้อง
แม่น
ร้าน
คันสมมุติว่าทอดแล้ว
ร้านนี่ ดี
เฮาเอาเข้าตู้เย็นตอนทอดแล้วหรือว่าเอาไว้อันนี้ไว้จั่งใด
เอาไปทอดแล้วนี่
ทอดแล้วนี่ล่ะ
ทอดแล้วเฮาจะเอาเข้าแล้วก็นั่นก็จะเอามาอุ่น
บ่เฮาบ่อุ่นเฮาก็กินเลยโลดล่ะเนาะแม่เนาะ
มาอุ่น
ฮะ
มาอุ่นอีก
นี่คือความ สุกแล้วเด้พี่น้องเนี่ยโอ้ น่ากินจังเลยสวยงามเหลืองอันนี้
สวยบ่สวยบ่
เหลืองอุยหุยดี
ยายบอกกะละมังลงมา กะละมังน้อยน่ะแม่ยายน้อยใบพุ่นแม่แต่มาวางเออนั่นล่ะนั่นล่ะเอาวางลงนี่ยาย
เอา เอาออกแน่เอาถ้วยออกแน่คุณ
บ่เป็นหยังดอกยายวาง วางซื่อเออ
โอ้ยเหลืองงามขนาดเลยยายเอ๋ย น่ากินจังเลย เก็บแผ่นเก็บก่อน เพราะว่ากระทะมันหน่อยเนาะ ทอดไปเรื่อยๆ
เอาทานเพิ่มอีกนะเย็น
มันฮ้อนเอออุ้ยถือเจ้าของ
ซุ่มสิเมียโคราชเอาไปกินที่โคราชตัว
แม่นห่อให้ลูกให้เต้าไป
ซุ่มสิเมียไปขอนแก่นไปกินขอนแก่น
แล้วลูกเจ้าของก็พอดีเลยจ้ะ อันยายบ่มากก็เลยสิบ่ได้กินดอกเฮาเฮ็ดบ่เป็น แม่ยายยนบ่สร้างจักแนว <laughs> เฮาบ่จักฮอดใส่หยังแหน่พุ่นล่ะ ยายเรามาแต่ อุดรเราเลยมาเฮ็ดสู่กินพี่น้องพุ่น
อยากให้ได้กินนี่ล่ะ
เราคิดฮอดเราก็เลยเอามานำ
จักความแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ล่ะ
เตรี ยมมาหมดซุแนวบ่ได้มีแนวยากให้เราเราเตรียมมาเรียบร้อย ครบทุกอย่างเลย ทั้งเตรียมมาทั้งมาเฮ็ดให้กินอีกต่างหากจะเป็นขอบคุณหลายๆเด้อยายอยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุนำกันนั่นล่ะ
ปีใหม่
นำกัน
ร่ำร่ำรวยๆอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อปีนั้นใหม่นี่ ทั้งได้กินทั้งได้บุญ ทั้งเฮ็ดให้กิน ได้บุญหลายๆ ทั้งเฮ็ดให้กินทั้งเอามาพร้อม
ว่าแมวเป่า
แม่เป่าใส่บ่ก็ถือเจ้านั่นแหล้ว
ถูกยายบ่ มึงเห็นกระดาษก็ล่ะ กระดาษนะลูกเอามาห้อง
จิ้มเยอะเลยว่าท่านนี้เนี่ยเค็มนะ
เอา
คือว่าท่านนี้เนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวเอากระดาษมาห้องแล้ว
จิ้ม
อ่ะซิมเบิงซิมเบิง
ค่อยเทใส่แม่
จิ้มทางในมันสิว่าท่านมีเนี่ยจิ้ม
ซิมเบิงซื่อ
บ่มันมีอยู่ขนาดเด้เฮ็ดแล้วเหรอเด้
เอากันไกรหนีบเอา เอาเหรอ
ๆ
ปรุงก่อนปรุงก่อนน้ำจิ้มไปเลย
ผมเอากระดาษมาห้องนี่ลูกมาห้องนี่ได้เอาขึ้นใส่นี่
ฮะ เออ
ปรุงกันน้ำจิ้มก็ได้ดอก
เอาไม่แม่แผ่นหนึงแม่น้ำมันกระเด็นใส่แม่
ปรุงอัน
เอาเหรอ
ปรุงน้ำจิ้มก่อนมันจะสิแซ่บแซ่บ
เพิ่นดิก็ว่าบ่จักให้รู้จักว่าต้องปรุงน้ำจิ้ม
โอ้อันนั้น <laughs> ยังว่าสร้างสียังว่านะ
ผมตักน้ำจิ้มให้เรา
<laughs> สีนี่สุดคู่
เฮ็ดน้ำจิ้มให้เราในลูก
เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บบ่แซ่บก็สิจักอยู่นี่เด้อนี่
เอากินใส่ลองมันจะค้ำดู
จิ้มให้
มาหาแต่จิ้มดอกเอามาเบิ่งดู เป็นตาแซ่บให้โอ้ยเป็นรสหน้าตาแบบนี้ตัวนี้ไหม
เออจังซี่ตัวนี้เขาเฮ็ดมาเนาะ เขาซื้อมาก็ได้ ปอเปียะปอเปียะนี่มันก็ว่าอีเอ้ย
ให้ลองกินกับน้ำจิ้มเลยพี่น้อง เอ้ยยายย้อนชิมเบิ่งซื่อดอก
สอนเนาะเขาเมีย
เอากินกับน้ำจิ้มต้องใส่ผัก
เด้อมึงเด้อ
แซ่บยายแซ่บ
พอดีบ่
แซ่บพอดี
พอกินได้ไหมคะ
สุดยอดสุดยอดเลยแซ่บแซ่บ
สุดยอดเลยมาแต่ไกลดิ
ขนาด ขนาดกินได้อันนี้เดี๋ยวบ่ได้ใส่น้ำจิ้มใส่ผักมันก็แซ่บเป็นแม่ค้าได้เลย
กันสร้างฝีมือคือผู้ละเนาะ
เอาล่ะซิมล่ะ
ก็ไปเอาทางมาปอนไปให้แม่
ก็เป็นคนสั่งเนาะ
นั่นน่ะทานน่ะลูกขีบมาใส่
เอายกถังเอายกมาทางนี้ก็ได้แม่สิเก็บใส่นี่
อ๋อแป้งมันก็นัวๆตัวนี้เนาะ
หมา หมา ยกมาตั้งไว้นี่ลูก เพราะว่ามันสิขวมใส่กระทะเอามาที่ลูกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสิได้ซุ่มขังไว้บ่
มันสิบ่ห่วยลงใส่แม่บ่ลูก อันนี้น้ำจิ้มไหนเฮ็ดน้ำจิ้มใส่ให้เราเนี่ย เด็กที่ทานเราก็เอายากยากดิ มันบ่ได้แบนแหม
เอาเนี่ยนี่อยากจิ้มแล้วจิ้ม
แม่ไอ้ย่ายออก สอนอย่าไปถือเด้อสอนครัว มันสิเสีย
มัดปากทั่วไปน้ำเนี่ย มันสิเหมือนกินมันสิบ่หอม เอาอัน
โอ้มาแม่เด็กน้อยมากินแม่
แม่ตกกินนะ
พี่คิตตี้มากินเร็ว
ทำให้นี่แม่ว่าเบิ่งเนี่ย
ต้องใส่กรรไกรตัด จังสิบ่แรง
ค่ะ
หมาหน่อยมันก็อยาก
อย่านะอย่านะ
จ้ะโอ้ยสวยสวยสวย เอ้าจิ้มจะค่ำนะ
ยายยกขึ้นบ้างเครื่องเหนียเนี่ยหมามันสิกิน
เออเดี๋ยวไปจิ้มมันจะค่ำก่อน
ยกอันนี้ว่างหันเอาน้ำตาลนี้ เออนั่นละเดี๋ยวแม่สิว่างให้
ผู้เฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นแซ่บก็แซ่บอยู่เนาะผู้เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บอยู่
อืม
สิเป็นแต่เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เป็นไงคือบ่แม่
สุดยอดเลยแซ่บแซ่บ
คนก็บ่คน
บ่แม่น
คนก็บ่คนนั่นล่ะแซ่บ
อืมเนาะ
มาตะกวกตะไก่ไม่เฮ็ดซุยกินก็จะเป็นบ่แซ่บติ มันบ่ยาย
เยี่ยมไหม
เออ ฝีมือเลย
ฝีมือเลยปะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยแซ่บ
ฝีมือกูตำแจ่วจะได้วุ
มันแซ่บก็ผู้ตำแจ่ว
กูตำแจ่วกับตำซั่ว
อโป อโป มากินนี่เร็วเร็วมานี่เร็วมา
บอกคิตตี้แล้วพามากินน่ะ
มาคิตตี้ พาน้องมากินนี่เร็ว
หรือไปกินคนละดุนละดุน
บ่เคยได้กินเจนะแซ่บเลย
เอาผักสลัด
เอาผักไม่แล้วน้ำเนี้ย
นี่กินกับ นี่ค่ะผัก
เอาผัก
ล้างไปที่หลา
เออ
กินกับผัก
ล้างไป
ล้างแล้วค่ะ
ล้างแล้ว
ล้างเรียบร้อยหมดแล้ว
เอากินให้แล้วเบิ่งจะค้ำดูอีหล่ะ
เอามา กินกับเลย
เอาใส่จังไดแล้วสิบ่จักแล้วผู้เฒ่าโบราณ
จักเรียงหยังแล้วสิบ่จัก
โอ้เนี่ย
ห่อเลยห่อเลยจ้ะ แมนค่ะ
มามาย้วนมา
อืม
อยู่ในนี่ใส่หมดทุกฝักเลยเสีย
แมนค่ะ มากินค่ะ
นู่นมาทางนู้น
มานั่งพี่
อ้อม สมยกกันนั่นออกมาให้ลูก
หนูเอาทิชชู่มาเดี๋ยวแม่จะทำให้กับน้อง
ไหนว่าหาไม่เจอ
ทิชชู่อยู่ตรงนั้น
เนี่ยต้นแค่ย่ายก็เป็นดอก
เอามา มันอยู่ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวแม่จะทำให้
โอ้เจ็บอันนี้โหดเนาะ
อืม
ชิม
โอ้น่ากินจังเลย
เอาให้น้อง
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเฮ็ดอันนี้ออกกันมันใหญ่โพด
อันนี้เอาของพี่มาเอา ไป อันไหนคะ
ช้อน
ตัดเป็นปะ
ช้อนพี่ใส่จิ้มนะเนี่ย
ใส่หลักไม่ได้รวม เอาใส่นี่เลยค่ะ
เพราะนี่พี่เอานี่นี่ให้พี่อันนี้เลย
เฮ้ยตัดเอาไหม
ฮะ
เอาไหม
มันจะได้กิน กินกับ ชิมก่อนอร่อยไหม
กินเป็นอันไปเลยแบบนี้เลย
ยกดุน
ตาเดือดบ่มานั่นเนาะ
แม่มันใหญ่ ใหญ่โพด
ยกดุน
จ้า ตาเดือดบ่มาม่วนนี่บ่ไงเนาะ
เอาแล้วสีเขาอยู่
แล้วเหลียวเมืองเยอะนะเอาไปให้แล้วกินเป็นดุนแน่
นี่ค่ะ
แล้วกิน
ไปพ่อจะค้ำนะ
เอาเอา
นี่นี่เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้ให้
ห่อเนี่ย พับห่อให้แล้วทุกคน
แล้วใส่น้ำจิ้มให้เพื่อนจะบอก
กินเป็นดุนก้อนกระเป๋าไว้แล้วห่อผัก
กินแบบนี้ก่อน